เขาเรียกว่าหาจุดตรงกลางของทุกคน แบบว่าเราชอบชื่อไหนแบบว่าประมาณยังไง หรือว่าอยากให้ทุกคนเห็นภาพเราใน way ไหนครับ เป็นแบบนั้นมากกว่า แล้วก็ได้มาเป็นชื่อนี้ออกมาครับผม สวัสดีครับ ผมโอรสกันตพลครับ
ออฟโรด กี่ปีแล้วครับตั้งแต่วันเกิดมาอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้
ก็ ตอนนี้อายุ2ขวบครับ เฮ้ย ไม่ใช่อายุ22ครับผม
เป็นไงฮะมา22 ปีของเรากับวันเกิดเราในปีนี้
รู้สึกดีใจมากครับที่วัย 22 ปีนี้รู้สึกพิเศษมากๆเลย แบบว่างานวันเกิดที่ผ่านมา ก็ได้เห็นตัวเองอยู่ในจอมอนิเตอร์ใหญ่ๆ ที่ห้างดังรู้สึกดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็ดีใจที่ทุกคนแบบว่ามางานวันเกิดเราด้วยครับโหเรียกได้ว่าโปรเจกต์วันเกิดปีนี้เราแบบ พิเศษสุดๆเลยอะแบบว่าในเรื่องของทั้งจอทั้งแบบว่าอลังการแล้วก็ความอบอุ่นนะ แล้วก็ทั้งของขวัญนะครับที่ทุกคนตั้งใจส่งมาแล้วก็เขียน Post-it อะครับเราพยายามนั่งอ่านแบบว่าจริง ๆ มันไม่ได้ไปเสียเวลาแกะกล่องหรอกครับ <laughs> เรานั่งอ่านแบบว่า Post-it แบบแต่ละคนเขียนยาวมากมันคือความรู้สึกข้างในของเขาที่ส่งมาให้ออฟโรดก็ขอบคุณมากเลยครับผมใช่พี่ต้าห์อู๋ก็มาแบบช่วยถือร่มแล้วก็ถือของให้ ใช่ครับ
มีร้องเพลงด้วยใช่ไหมวันนั้น
ใช่ครับวันนั้นมีไปร้องเพลงที่ ร้านหนึ่งครับ ก็ คือเอาจริง ๆ ไม่กะวันนั้นมีเสียน้ำตาด้วย แต่ว่าไม่ได้กะตอนแรกไปไม่ได้กะจะร้องไห้เลย แต่ว่าพี่ต้าห์อู๋เขาบิ้วแบบว่าเปิดดนตรีซะชงอะไรมาซะ น้ำตาแตกเลยวันศุกร์ต้นเดือน ก็แบบว่ารถติดมากๆ แล้วก็แฟนคลับเขาก็รอรถตั้งนานแล้วแล้วรถแบบไป late อะไรอย่างเงี้ยครับรถก็รู้สึกแบบว่าอาจจะแบบขอโทษทุกคนรู้สึกเสียใจแต่ว่า นั่นแหละแล้วก็มันรู้สึกตื้นตันมากกว่าที่แบบว่า ทุกคนอะ ตั้งใจทำให้อรสมากๆครับแบบว่าทั้งจัดคาเฟ่หรือว่าจัดงานอะไรต่างๆ แบบว่าละเอียดมากๆจริงๆ แล้วก็มันเหมือนเป็น นิทรรศการเนาะงานภาพอรสแบบเต็มไปหมดเลย และบางรูปก็เป็นรูปผมแบบตั้งแต่เด็กๆอะมันได้เห็นว่าพัฒนาการของตัวเองอะตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้อะมันผ่านไปแค่ไหน แล้วก็เขาอยู่กับเรามานานขนาดไหน นั่นแหละครับมันคือสิ่งที่ทำให้อรสรู้สึกตื้นตันแล้วก็ ดีใจมากๆเลยครับ รายการมันก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ มันก็โหดมากเลยทั้งระยะเวลาความกดดัน แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่าง และพอมาถึงจุดตรงนี้เป็น 5 คนสุดท้ายก็ในส่วนของ part ศิลปินนะครับเราก็จะไม่ได้เครียดมากครับเราก็จะแบบว่าทำในส่วนของตัวเองให้ดีที่สุด แล้วก็ความพยายามของตัวเองต่อไปพัฒนาตัวเองต่อไปครับ
สรุปกันได้หรือยังเพลงแนวไหนอะไรยังไงสำหรับเดบิวต์แรกสำหรับวงเรา
จริงๆ เอาง่ายๆเลยครับ พูดได้แค่นี้ก็คือว่าเราอะมีแผนไว้หมดแล้ว ทุกอย่างก็คือเกิดจากการที่เรียกได้ว่าที่มันช้า เพราะว่า หนึ่งคือเรายังไม่รู้ว่าใครได้เป็นเดบิวต์เป็น 5 คนบ้าง แล้วเราก็ต้องมานั่งคุยกันว่าแต่ละคนชอบเพลงแนวไหนเพื่อจะหาจุดตรงกลางของวง แล้วเราก็ต้องทำเพลงออกมาอยู่ใน process แต่สุดท้ายเราคิดไว้หมดแล้วครับ ตอนนี้ก็คือรออดใจรออีกแป๊บนึงนะครับ วงตอเราจมปด ถูกหรือเปล่า ก็ประมาณนั้นแหละครับ ก็ใกล้จะคลอดแล้วครับ เร็วๆนี้แน่นอนครับ อย่าหายไปไหนนะครับ
ชื่อวงนี้เปิดเผยได้ยังออฟโรด
ชื่อวงยังเปิดเผยไม่ได้ครับ ก็จริงๆด้วยตัวของวงเองหรือว่าค่ายเองครับ ก็อยากจะเปิดออกมาแบบว่าอย่างยิ่งใหญ่ เป็นพร้อม ๆ กันเลยกับเพลงแบบว่าเดบิวต์เลย มันน่าจะโอเคกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยคิดไว้เนาะประมาณนี้ครับ ก็ซีรีส์เรื่องนี้เป็นผลงานชิ้นแรกของออฟโรดแล้วก็เพื่อนๆในค่ายอีกทุกคนเลยแหละ ก็นั่นแหละแบบว่ารู้สึกว่า มันใกล้แล้วเนาะเราที่เราถ่ายทำมาตั้งแต่เดือนตุลาจนถึงณตอนนี้อาจจะมีอุปสรรคอะไรต่างๆ มารบกวน แต่ว่าสุดท้ายเราก็ผ่านไปได้ด้วยดี แล้วก็ใกล้จะคลอดแล้วให้ทุกคนได้เห็นผลงานของพวกเราที่พวกเราตั้งใจกันทำกันมากจริงๆนะครับ บทบาทของผมในเรื่องนะครับ ก็ผมออฟโรดนะครับรับบทเป็นเซนนะครับเซนในเรื่องก็จะเป็นคนที่ popular cool แล้วก็รู้สึกว่าเท่อยู่ตลอดเวลา ก็ง่ายๆ เวลาไปข้างนอกนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือจะเป็นร่างจอร์จครับผม จะเป็นร่างจอร์จแล้วแบบว่ามีความกวนๆกับเพื่อนด้วย แต่ว่าที่สำคัญคือเซนเนี่ยเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายไว้ แล้วก็ทำมันให้ได้ ก็เหมือนกับตัวจริงผมด้วยเหมือนกันครับผมประมาณนี้ครับ
ยากไหมเล่นบทกับการเล่นบทนี้ออฟโรด
จริง ๆ มันไม่ได้ยากมากครับ เพราะว่า
มันเป็นตัวตนของเรา
มันเป็นตัวตนของเราด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีความยากในเรื่องของบางอย่างที่มัน react แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูน่าหมั่นไส้เกินไปหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ แต่ก็มันเท่เท่ดีครับเป็นอีกมุมหนึ่งที่ออฟโรดไม่เคยทำครับ
มันเป็นซีรีส์วายด้วยอ่ะ
ใช่ครับเป็นซีรีส์วายครับ
เรามีคู่ไหมเรื่องนี้
เอาจริงๆนะ อันนี้ออฟโรดบอกเลยว่าใครที่ดู trailer ตอนแรกอ๋อไม่ใช่ trailer สิ ใครที่ดู teaser ตอนแรกที่ปล่อยออกมาอาจจะเดาว่ารถคู่กับคนนี้แน่ ๆ เลย แบบว่าไปแบบลงแฮชแท็กแล้วรถต้องคู่กับคนนี้ พอ trailer ออกมาเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ งงเลยละสิว่าทำไมเอารถแบบว่าเอ้ยเอ๊ยยังไงนะทำไมเอารถมีกับคนนี้ด้วยทำไมกับคนนี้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  ต้องรอติดตามในเรื่องครับ บอกเลยว่าเรื่องนี้ครับความสนุกของเรื่องนี้นะครับ นอกจากภาพจะสวยแล้ว นอกจากจะสดใหม่แล้ว ยังจะบอกเลยว่ามันมีเหตุการณ์ที่มันคาดเดาไม่ได้ แล้วก็คิดไม่ถึงเลยครับ โอเค 5 4 3 2 1 18 กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็จะได้รับชมตอนแรกกันแล้วนะครับ ทางช่องวัน 31 เวลา 5 ทุ่มตรงนะครับสำหรับใครที่รับชมไม่ทันทางทีวีนะครับ ก็สามารถรับชมย้อนหลังได้ทางAIS Play ครับผม